ใครเคยต่อขนตาแล้วความยาวไม่เท่ากันบ้างคะ ทั้งๆที่เรา ต่อความยาวเท่ากันทั้งสองข้างเลย แต่ออกมาแล้วไม่เท่ากัน เป็นเพราะสาเหตุนี้ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยใบหน้าของทุกคนเนี่ยจะไม่เท่ากันอยู่แล้ว ถ้าเราสังเกตด้านข้างซ้ายขวาจะไม่เท่ากันนะคะ หรือแม้กระทั่งคิ้วนะคะ ก็จะไม่เท่ากัน ถ้าเราสังเกตดีๆ ข้างหนึ่งอาจจะสูงต่ำหรือสั้นยาวนะคะ ตาเหมือนกันนะคะ ตาจะมีบางคนที่ ไม่เท่ากันนะคะ บางคนมีข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งต่ำ บางคนชั้นตาก็ไม่เหมือนกัน ข้างหนึ่งมีชั้นตาข้างหนึ่งไม่มีชั้นตา เพราะสาเหตุนี้แหละค่ะที่ต่อออกมาแล้ว ความยาวมันเลยไม่เท่ากัน ไม่ใช่เพราะว่าเป็นเพราะช่างนะคะ เป็นเพราะฐานตาของลูกค้าที่ไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาใช้สูตรนี้แก้กันนะคะ ก่อนที่เราจะต่อขนตาเนี่ยเราต้องวิเคราะห์ตาลูกค้าก่อนว่าตาลูกค้าเนี่ยมีข้างไหนสูงข้างไหนต่ำหรือเปล่า มีชั้นตาหรือว่า ไม่มีชั้นตานะคะ เมื่อเราวิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างเช่นลูกค้านะคะ มีตาข้างฝั่งนี้เห็นไหมคะ ข้างนี้ต่ำนะคะ อีกข้างนี้นะคะ ด้านขวาสูงแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเขียน mapping แล้วก็ใส่ไซส์ความยาวนะคะ ตัวเลขใส่ไซส์ความยาวปกติ แต่ข้างที่ต่ำนะคะ ข้างนี้นะคะ ข้างที่ต่ำเนี่ยเราต้องบวกหนึ่งนะคะ อย่างเช่นข้างนี้นะคะ ข้างขวาลูกค้าเลือกความยาวเบอร์สิบห้า ส่วนข้างที่ต่ำเนี่ยเราต้องบวกหนึ่งขึ้นไปก็คือเป็นเบอร์สิบหก เพื่อที่ให้ความยาวมันจะได้ balance เท่ากันนั่นเองนะคะ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้นะคะ ถ้าเกิดว่าเจอลูกค้าตาไม่เท่ากันหรือชั้นตาไม่เท่ากันนะคะ